ไม่ถึงตัดสินใจมาเบนเข็มทางด้านนี้
ก็ต้องบอกว่า เป็นความตั้งใจหนึ่งสำหรับการทำงานอยู่แล้วค่ะคือทุกการทำงานเชื่อว่าเราก็อยากพัฒนาตัวเองเนาะทีนี้คือการก้าวใน step ที่โตขึ้นเนี่ยเบื้องหลังก็เป็นเรื่องที่เราสนใจอยู่แล้วอะค่ะทีนี้อาจจะมีโอกาสที่ประจวบเหมาะแล้วก็พอดีกับการได้มาทำละครให้กับทางช่อง 8 เองด้วยค่ะก็เลยแบบโอเคลุยกับการเป็นบทบาทผู้จัดดูเพื่อ สร้างสรรค์งานใหม่ๆในแบบที่เป็นสไตล์เราด้วยค่ะ
เรื่องแรกราบรื่นดีไหมคะหรือว่าตะกุกตะกักยังไงบ้าง
เรื่องแรกต้องบอกว่า challenge นะกัน <laughs> เพราะว่า คือพอเราอยากจะใส่อะไรที่มันแตกต่างอะเนาะกลายเป็นว่าสิ่งนั้นก็อยากทำสิ่งนี้ก็อยากทำอ่ะผีก็มาพีเรียดก็มีคอนเสิร์ตก็มีอะไรอย่างเงี้ย CG อีกอะไรอย่างเงี้ยนักแสดงก็เยอะค่ะคือมันก็เลยเป็นความท้าทายของเราว่าคือถ้าจะทำงานออกมาชิ้นหนึ่งให้กลมกล่อมแต่มีความหลากหลายเนี่ยมันก็เป็นหน้าที่ของเราที่มันต้องเรียนรู้แต่ถามว่าการทำงานแบบมีตะกุกตะกักไหมคือต้องบอกอย่างนี้ว่าเชียร์ค่อนข้างโชคดีว่าเราได้ทีมงานที่เก่งนะเก่งแล้วก็ มีคนที่พร้อมในการ support ช่วยเหลือรวมถึงนักแสดงด้วยนักแสดงคือพอทุกคนเล่นออกมาแล้วแต่ละคนมีของอะค่ะมันเหมือนทำให้การทำงานมันราบรื่นไปหมดเลยอะแล้วงานออกมาเราก็รู้สึกโหยเราก็ดูแล้วก็เราก็มีความสุข
ดูแลนักแสดงหลายหลายท่านมากๆโอเคไหมครับแบบว่ามีความ
ค่ะ จริงๆต้องบอกอย่างนี้ว่าสิ่งหนึ่งเลยคือเราพยายามจะดูแลให้ดีที่สุดอะค่ะแต่ว่าพอหน้างานเราต้องเล่นเองเนี่ยบางทีเราอาจจะต้อง
ควบสองหน้าที่อะเนาะ
ใช่เราต้องอาศัยทีมงานที่ช่วยเหลือเราแต่ก็ต้องบอกอย่างที่บอกค่ะนักแสดงน่ารักมากแล้วก็ทุกคนคือทำงานด้วยใจอะทุกครั้งที่มาทำงานคือมันสนุกไปหมดเลยอะค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเป็นความโชคดีจังเลยที่งานเรื่องนี้ไม่ง่ายเลยยากมากแต่ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีก็อยากให้รอชมในคืนนี้ดูเพราะว่าจันทร์ถึงพฤหัสเนี่ยเชื่อว่า มันจะมีรสชาติใหม่ๆของละครให้ได้เห็นนะคะคืออาจจะเคยได้ยินคำว่ากระสือเนาะแต่กระสือครั้งนี้เป็นกระสือที่ผ่านการคิดผ่านการดีไซน์นำเสนอในรูปแบบที่มันเป็นอีกทางหนึ่งย้อนไปถึงตั้งแต่ไส้ละไส้ก็แบบมีความแบบฟังก์ชันอะสู้กันได้หรือแบบ ย้อนไปถึงจุดต้นกำเนิดไม่ใช่แค่มีการคายน้ำลายอย่างเดียวแต่ว่ามันจะมีเรื่องของการสอดแทรกการทำความดีการทำความชั่วอะไรบางอย่างที่จะผูกเป็นสิ่งที่ก่อให้เกิดมาจนถึงอดีตมาจนถึงปัจจุบันอะไรแบบนี้นะคะ
CG เองก็
ค่ะ
ท้าทายด้วยเหมือนกันเราแอบกังวลตรงจุดนี้ไหมคะเรื่อง CG
จริงๆต้องบอกว่ากังวลนะกังวลมากแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือเชียร์ก็ค่อนข้างได้ทีมที่ดีจริงๆอะค่ะก็มีการช่วยเหลือหรือคือจริงๆแล้วมันก็เหมือนเป็นการเรียนรู้ของเราไปด้วยเลยเพราะว่าปกติเราทำงานหน้าฉากเสร็จเนี่ยหน้าที่นักแสดงจบแค่นั้นแต่ตอนนี้เราต้องมาลุยถึงเบื้องหลังซึ่งต้องบอกว่าเราก็เรียนรู้จากสิ่งที่ทีมงานก็สอนเราเหมือนกันค่ะ
จริงๆการเป็นนักแสดงกับผู้จัดมันต่างกันไหมพอได้มาเป็นผู้จัดแล้ว
ทำไมนะคะ
แต่ละต่างกันไหม
ต่างไหม ต่างมาก
อันนี้บอกใครอ่ะ
บอกกล้องให้ถึงข้างหลัง ต่างมากค่ะต่างมากเพราะว่า ภาระหน้าที่ต่างๆเนี่ยถ้าเป็นนักแสดงเราก็รับผิดชอบแค่บทเราคนเดียวอะแต่พอเป็นผู้จัดมัน ไม่ใช่แค่ตัวเราคนเดียว ตรงนั้นตรงนี้ทำงานจบกองเสร็จไปทำข้างหลังต่อมีการแบบแก้ไขปัญหาอะไรบางอย่างไม่เป็นแบบที่คิดไว้อะไรแบบนี้ค่ะแต่ก็ต้องบอกว่าเชียร์สนุกมากแล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนมากที่ทำให้เรื่องนี้ออกมาแบบสมบูรณ์ที่สุดเลยค่ะเพราะว่าเชียร์ดูงานและเชียร์ก็มีความสุขมากจริงๆค่ะ
แต่ปีนี้
อย่างเรื่องนี้ นักแสดงก็เยอะแล้วก็ CG ก็เยอะมันบานปลายไหมได้กำไรไหมอ่ะ
ค่ะ ดิฉัน
จากใจเลยจ้ะ
จากใจเลยนะ
จ้ะ
ก็ ยังมีพออยู่พอกินค่ะ
คุมเก่งคุมเก่ง
ก็ต้องบอกว่าก็ต้องขอบคุณชาเม่ที่ให้วิชาบริหารงานกับเรามา <laughs> เพราะว่ามันก็เหมือนเป็นการบริหารงานในอีกแบบหนึ่งแบบนี้นะคะแต่ว่าเราก็ มีวิธีในการเพิ่มลดบางอย่างอะไรแบบนี้ค่ะมันก็เหมือนเป็นการดูแลก็นั่นแหละค่ะก็ต้องขอบคุณที่ได้วิชาบริหารจากชาเม่จริงๆอันนี้ต้องบอกงั้นเลย
เรื่องหน้าก็เตรียมไว้แล้วเนาะเรื่องที่สองอะไรอย่างงี้
เรื่องนั้นเรื่องหน้าก็เราติดตามดูแล้วกันนะคะ
กับเรื่องนี้เหมือนตั้งใจจะดันน้องชายด้วยปะคะ
เออเขาบอกว่าเหมือนเรื่อง
ค่ะ
ดึงชูเข้ามาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋
เขาบอกว่าเอ้ยเป็นแม่ดันหรือเปล่า
อแต่ในเรื่องน้องไม่มีบทเลยนะ
ไม่ใช่แม่พี่สาว
พี่สาว
พี่สาว
แต่ในเรื่องน้องไม่มีบทเลย <laughs> คืออย่างนี้ต้องบอกว่ากับชูดเองเนี่ยคือเขาจริงๆเขามีผลงานมาแล้วเป็นแต่ว่าเป็นผลงานในอีกกลุ่มหนึ่งคือเป็นซีรีส์วายทีนี้พอมาเรื่องนี้เนี่ยมันประจวบเหมาะกับว่า character หนึ่งเนี่ยเชียร์รู้สึกมีความเหมาะกับชูดฉะนั้นแล้วคือพอเราก็เสนอช่องแล้วช่องก็โอเคทีนี้ก็ที่เหลือเนี่ยเป็นหน้าที่ของเขาละว่าเขาจะดึงเสน่ห์หรือว่าเอาฝีมือออกมาเนี่ยให้อยู่รอดได้ต่อหรือเปล่าเพราะว่ามันก็ไม่ใช่แค่เราเอาเขามาเล่นแล้วมันจะโอ้โหมีชื่อเสียงเลยหรืออะไรเงี้ยเชื่อว่ามันทุกอย่างประกอบกันซึ่งทั้งหมดทั้งมวลก็ความเหมาะสมมันเริ่มต้นมาละแต่คุณจะยั่งยืนไหมอันนี้ก็ต้องเป็นเส้นทางของน้องชายเองค่ะ
เห็นว่าเรื่องนี้ก่อนที่จะมานี้เป็นก็คือมีแตงโมที่จะมาร่วมเล่นเรื่องนี้ด้วย
ที่วางแผนไว้ที่ว่าเป็นบท
ค่ะ
วางไว้
น้ำหวาน
พี่เชียร์แอบ
เราวางไว้เป็นแตงโมอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะคือต้องบอกอย่างนี้นะคะจริงๆแล้ว character หลายๆตัวในเรื่องนี้เนี่ยแม้กระทั่งตัวเชียร์เองนะเริ่มแรกก็ไม่ใช่เชียร์ แต่ว่าทุกอย่างจังหวะประจวบเหมาะมันก็กลายเป็นว่าต้องมาเป็นเราแบบนี้นะคะส่วนใน character หนึ่งที่เรานึกถึงพี่โมเองอะเชียร์อาจจะไม่ได้เอ่ยแล้วกันนะว่าเป็น character ไหนในเรื่องนี้แต่ว่ามันเป็นความคิดถึงว่าจู่ๆพอเราจะทำงานขึ้นมาสักชิ้นหนึ่งอะค่ะมันตั้งแต่เรายังไม่ได้เป็นคนเล่นแล้วนะเรานึกถึงเขาเพราะมันคือความคิดถึงจริงๆแล้ว ได้มีการติดต่อพี่เขาไปแต่ว่าในตอนนั้นอาจจะด้วยความไม่สะดวกหรืออะไรหลายๆอย่างอะไรแบบนี้นะคะแล้วคือเราก็ไม่ได้กล้าตื้ออะไรมากเพราะว่าเหมือนเราพอเข้าใจดีว่าสมมติมีอันนี้เป็นการสมมตินะคะมีบทบาทไหนที่เรารู้สึกว่าอาจจะไม่ได้เหมาะกับเราแต่ถ้า เหมือนแบบมีการมาติดต่อแล้วเราอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าเอ๊ะบทนี้มันจะได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมาติดต่ออีกเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่า อาจจะลำบากใจในการปฏิเสธอะไรแบบนี้ค่ะเราก็เลยไม่ได้ไปตื้อเขามากนักอย่างนั้นนะคะก็เป็นที่เสียดายเหมือนกัน
แต่จริงนะตอนนั้นคือเราอยากรอให้เขาแบบอาจจะ say yes กลับมาอีกทีนึงไหมคะ
จริงๆใจเราอ่ะเราคิดถึงเขาอยู่แล้วเราอยากให้เป็นเขาอยู่แล้วแต่ว่าพอเขาเซโนมาตอนแรกอะเนาะเราก็ไม่แน่ใจว่าอาจจะด้วยคิวด้วยหรือเปล่าหรือว่าเอ๊ะอยากเล่นไม่อยากเล่นมันก็อีกเรื่องนึงอะไรแบบนี้นะคะแต่เราแค่ เกรงใจด้วยว่าถ้าสมมุติเขาใจลึกๆเขาอาจจะไม่ได้อยากเล่นบทนี้เราก็ไม่อยากจะไปแบบตื้อเขาอะไรอย่างเงี้ย
มันด้วยการทำงานที่มันจะต้องเข้าใจหลายบริบท
ใช่ใช่มันมีหลายบริบทมันมีหลายปัจจัยในการคิดและตัดสินใจอะค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือแค่เราอยากให้เขารู้ว่าเรานึกถึงเขาก็พอละติดต่อไปให้รู้ว่าแบบอยากร่วมงานด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียนในวันนี้มันก็มีความคิดถึงนะว่าเรื่องนี้เราก็เคยแบบอยากจะร่วมงานกับพี่เขาด้วยในฐานะแบบผู้จัดละคร
ใช่ใช่ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้ว เราคิดถึงแหละแล้วก็เหมือนคนไม่เคยเจอกันนานนะคะแต่เชียร์ก็ มาย้อนนึกมันก็ตกใจตัวเองเหมือนกันนะว่าแบบจู่ๆเราก็คิดถึงเขาเนาะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วอย่างหลายๆคนที่อยู่ในเรื่องนี้ค่ะก็จะผ่านการคิดถึงว่าแบบบางคนเป็นเพื่อนเราหรือบางคนเคยร่วมงานกันหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะพยายามนึกถึงคนที่เรา พอจะเห็นและนึกถึงศักยภาพเขาได้ว่าใครทำอะไรได้บ้างอะค่ะซึ่งจริงๆแล้วก็ พี่โมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ตอนนั้นเรานึกถึงจริง
แสดงว่าเชียร์คิดว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
ๆอะไรนะ
ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
เชียร์แปลกใจนะอันนี้เชียร์พูดตรงเชียร์แปลกใจเหมือนกันเพราะว่า เดิมทีนะตอนนั้นเนี่ยเราแค่รู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ได้ร่วมงานกันนานมากแล้วอะอยากหา moment อะไรสักอย่างที่เราได้มีโอกาสอยู่ด้วยกันเยอะๆอะไรแบบนี้นะคะเพราะว่า พอต้องบอกว่าเติบโตกันมาเส้นทางชีวิตบางทีพาให้เราแบบเหมือนไปทำอะไรในส่วนของตัวเองเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เรากลับมาเจอกันเลยแบบเนี้ยณตอนนั้นเราก็นึกแค่นี้จริงๆว่า อยากทำอะไรที่มีเวลาได้อยู่ด้วยกันเหมือนแต่ก่อนเนาะ มันเพราะว่าเราต้องบอกว่าจุดเริ่มต้นเราเติบโตเราใช้ชีวิตสนุกกันในกองมาอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละพอเรานึกย้อนไปแล้วก็ ประหลาดใจกับตัวเองเหมือนกันที่ตอนนั้นนึกถึงพี่เขา ค่ะ
ความรักของเราเองอะค่ะเป็นไงบ้างคะ
ความรักความรักค่ะ
สดใสสดใสเปลี่ยนโหมดเป็นโหมด
เราเป็น
โทษนะคะพวกคุณเปลี่ยนโหมดกันแบบนี้ไม่ได้นะ
เอาเป็นไงเอาเป็นจากีตาก่อน
ฮะ
เบนจากีตาเป็นยังไงบ้าง
กับเทปนั้น
เออ
อ๋อโอ้โหตายแล้วดิฉันร้องเหมือนลูกสุนัขเลยค่ะ คือ มันเป็นความสุขนะมันเป็นความอิ่มเอมจิตใจนะที่เราได้กลับมาอยู่ด้วยกันกับพี่ๆเบญจาค่ะเนี่ยแหละมันคือความคิดถึงอ่ะมันคือสิ่งนี้แหละที่แบบเราพอเราไม่ได้เจอกันนานผูกพันกันหรืออะไรก็แล้วแต่19 ปีผ่านไปกลับมาวันนี้ยังไงมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนี่คือเหมือนแบบเชียยังพูดกับพี่ๆเลยว่ามันไม่ได้เหมือนแบบนักแสดงมารวมตัวกันนะแต่มันเหมือนพี่น้องกลับมาเจอกันนะคะมันเป็นความอบอุ่นที่เหมือนเรา เราเจอเพื่อนประถมอะพอเจอเพื่อนประถมเรากลับมาเจอเพื่อนประถมอะไม่เจอกันกี่ชาติเราก็ยังคุยกันได้แบบสนิทใจอะไรแบบเนี้ยมันเลยได้เห็นถึงความพรั่งพรูอะไรบางอย่างแล้วก็ได้เห็นถึงมุมมองที่แต่ละคนเนี่ยมีเรื่องราวในแบบของตัวเองบางคนไม่ได้พูดเรื่องนี้ออกมาแต่พอมาพูดมันก็แบบเหมือนมันได้เปิดกล่องความทรงจำอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ความลับหลุดมาเต็มเลยค่ะอย่างเรื่อง
เออ
หมดเวลาแล้วค่ะ
พี่ซี
เอาไปไหนอะ
อย่างเรื่องพี่ซีอะไรอย่างเงี้ยคนก็แซวเลยเออ
มันเป็นความลับที่ทุกคนไม่รู้ ถ้าณวันนี้มันก็รู้สึกว่ามองเป็นเรื่องที่แบบเป็นความทรงจำไปอย่างนั้น
เออเขินเขินไหมตอนแบบรู้ตอนที่แบบอะไร
ไปดูคลิปเอาเอง
เออ
มันก็เป็นเรื่องที่พูดกันได้เพราะว่าเชื่อว่าทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในวันนั้นมาวันนี้มันคือ
เออ
100% ของความเป็นพี่เป็นน้องกันจริงๆอะแต่ณตอนนั้นอะจะใครจะรู้สึกต่อกันยังไงมันก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงอะเนาะแต่เราก็มองมันเป็นเรื่องน่ารักอะเป็นเรื่องน่ารักจริงๆค่ะ
หลายคนตกใจ
ไม่รู้มาก่อน
ดิฉันยังตกใจดิฉันก็ไม่คิดว่าเขาจะพูดออกมาเหมือนกัน
เอาจริงเหรอ
ไม่รู้ว่าจะพูดกันถึงขนาดนี้
เขาเล่าละเอียดกว่าเราอีกนะ
เขาเล่าละเอียดมาก คือ ก็มันก็นั่นแหละเราก็ตกใจจริงๆแต่ว่าก็อย่างที่บอกค่ะคือณวันนี้มันเหมือนเป็นพี่เป็นน้องอ่ะมันกลายเป็นเรื่องแซวกันที่แบบพูดถึงยังไงด้วยกันก็ได้อ่ะ ค่ะ
แสดงว่าเราฟังเราก็ยิ้มยิ้มไปกับสิ่งที่เขา
ยิ้ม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 แต่ดิฉันก็จะโดนกับประโยคนี้เสมอว่าผู้หญิงในเรื่องมีสวยๆต้องเยอะ
เราสวยค่ะ
ทำไม
ช่วงนั้นเราเพิ่งลงจากเวทีสวยๆ
ผมสั้นตาดำ
เออผมสั้น
เราก็สวยเราก็มีตำแหน่งนะตอนนั้น
ๆค่ะ
เรามีมงสายสะพายนะ
ใช่แต่ทุกคนพูดประโยคนี้ออกมาโดยไม่คิดเลยนะคะ
เออ
อ่ะแต่ความรักตอนนี้สดชื่นดีค่ะพี่เชียร์ทำ
ก
อะไรหลายๆอย่างด้วยกันเยอะ
็สดชื่นค่ะสดชื่นก็เป็นสิ่งดีๆที่เราก็ยังรู้สึกว่าดีใจจังที่มีเขาอยู่อะไรแบบนี้ค่ะ
มันดูกลมกล่อมขึ้นทุกๆวันเนอะมันดูเข้ากันแบบว่าถ้าจะเป็นคนคนเดียวกันแล้วอะ
<laughs> ขนาดนั้นเลย ก็ดีค่ะก็ดีค่ะเพราะว่า เชื่อว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องง่ายเนอะที่คนสองคนจะเจอกันแล้วพอดีกันอะไรแบบนี้ก็คงต้องดูกันไปนานๆค่ะเพราะว่าณวันนี้ก็ต้องบอกว่าโอเคเชียร์มีความสุขแต่ว่าณวันต่อๆไปเราก็ต้องปรับตัวกันไปค่ะก็อยากรักษาไว้ให้นานที่สุดค่ะ
อย่างตอนแรกคนจะมองว่าไม่น่าจะไปไม่น่าจะเข้ากันได้แต่ณวันนี้มันเข้ากันเกินคำว่าได้ไปแล้วมันรู้สึกไง
อ่า ค่ะ ไม่ต้องใครมองค่ะดิฉันยังมองเลยค่ะว่าไม่น่าจะเข้ากันได้
เออรู้สึกไงพอวันนี้มันรู้สึกว่าเอ้ามันเหมือนกันไปทุกๆอย่าง
ก็ต้องบอกว่าเป็นความน่ารักแล้วค่ะเพราะว่าบางอย่างพอไม่ได้อาจจะนิสัยไม่ได้เข้ากันทั้งหมด 100% ตั้งแต่แรกอะไรแบบนี้แต่ว่าคือพอคุณบิ๊กเขามีความน่ารักในการที่จะแบบพร้อมจะปรับตัวอะไรแบบนี้เขาก็ทำให้เรารู้สึกเรียนรู้อะไรบางอย่างเหมือนกันว่าเราก็พร้อมทำให้เราค่อยๆแบบมองแล้วก็พร้อมจะปรับตัวไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใกล้คำว่าแต่งงานไหมคะ
หลายคนแฟนๆ
ทำงาน
ใกล้กันว่า
ก็ลุ้นเนาะ
แต่งงานแต่งงาน
ใกล้กัน ใกล้คำว่าชีวิตคู่ไหมเออ
เอานะทุกวันนี้ก็ไปเรื่อยๆจนถึงเวลาที่เหมาะสมก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นแล้วกัน
มาว่าไง
แต่วันนี้กระสือลำซิ่งออกเป็นวันแรกนะคะ
tie-in กลางรายการไม่ได้นะมาว่ายังไงบ้าง
คุณยังเปลี่ยนโหมดดิฉันขนาดนี้เลย
มาว่าไงบ้างมาว่าไงบ้าง
มาแล้วแต่เราอยู่แล้วค่ะโตแบบใช้คำว่าแก่แล้วเนี่ย เออปีนี้35แล้วเนี่ย
แต่พอคนถามเรื่องแต่งงานมากๆมันมีสำหรับเชียร์เองเชียร์มองตรงนี้ยังไงบ้างนะวันนี้เลย
คือเราไม่ได้มีเขาเรียกว่าเหมือนการกดดันจากใครเอามาเป็นตัวกดดันอยู่แล้วต้องใช้คำนี้คือเราก็ยังใช้ชีวิตของเราไปเรื่อยๆค่ะเพราะว่าเราก็อาจจะโฟกัสในสิ่งที่ตัวเองทำทั้งสองคนอะไรแบบนี้แต่ถ้าวันไหนมันจะพอดีจริงๆก็วันนั้นแหละค่ะแต่ว่าค่ะถามว่าคนถามเยอะไหมก็ต้องตอบว่าทุกวันค่ะ <laughs> ทุกวัน
รอลุ้น
ถามคุณบิ๊กมาว่าคนถามมาอีกแล้ว
อ่า
ต้องเตรียมคำตอบยังไงหรือว่าต้องยังไง
คือเขาก็เจอเวลาแบบใครเจอเขาก็ถูกถามเหมือนกันแต่ว่าเราก็ไม่ได้เร่งไม่ได้รีบร้อนอะไรกันทั้งคู่อะค่ะเพราะว่าก็ให้จังหวะชีวิตของเราชัวร์ๆดีกว่าเพราะว่ายังไงแล้วสุดท้ายแล้วมันก็อยู่ที่เราสองคนด้วยอะไรแบบเนี้ยก็ happy ไปกันไป
จริงๆจริงๆเชียร์กลัวเซอร์ไพรส์มากเพราะว่าคุณบิ๊กเขาจะเป็นคนที่เหมือนมีแผนมีขั้นมีตอนว่าเออเขาวางแผนไว้เงี้ยเรากลัวไหม
moment เยอะ
เออดิฉันว่าแผนที่เขาวางไม่มีทางเล็ดลอดจากการไม่รู้ของดิฉันได้
ๆเออ
อย่าให้มีวันนั้นนะ
เรามี sense ใช่ไหม
อุ๊ย อะไรนะ
เรามี sense
เราจับโป๊เก่งเราจับโป๊เก่ง
เฮ้ยเราจับเก่งเราจับโป๊เก่งอยู่แล้วหลอกดิฉันไม่ได้
เออ โอเค
ค่ะ
โอเคน
ขอบคุณคร
ขอบั
ะ
บ
คุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค อ่ะ